สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วสุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพัน bonsai on the rock พาไปดูไม้ไทยๆไม้ไทยๆ และต้นนี้ก็คือเข็มแดงนะคะต้นนี้เป็นเข็มแดงต้นโปรดของพี่แก้วเลย จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจรักเขาหรอกนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าคือตอเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ พอผ่านมา 5 ปีแล้ว เป็นอะไรที่สวยอะแม้แต่ว่ายังไม่ติดดอกนะคะ ตอนนี้กำลังบำรุงเขาเต็มที่เลย อยากให้เขามีดอก เต็มที่แล้วมันก็จะได้สวยอะจริงๆ พี่แก้วชอบตรงนี้เนี่ย เป็นเหมือนกันไหมบางทีคนชอบบอนไซหลายๆคนเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ชอบต้นไม้ <laughs> บางคนชอบมอส เห็นไหมคะ แล้วก็ชอบลำต้นสีดำๆแบบนี้นะคะ เวลาเปียกน้ำแล้วมันก็จะสวย แหละนะจ๊ะ แล้วก็ เป็นสูตรพิเศษสำหรับชาว TikTok อะเนาะ เวลาเราเบื่อไม้เรา เวลาเราเบื่อสีเขียวๆ เราเปลี่ยนสีมาได้ ใช่ปะ เราต้องทำแบบนี้ใช่ไหม นี่ไง ไม่เขียวแล้ว ไม่น่าเบื่อแล้ว สวยแล้ว ใช่ไหม สวยแล้วใช่ไหม เฮ้ยดีอะ แล้วเวลาเราไม่ชอบนะ เราก็ เป็นสีเขียวเหมือนเดิม ชอบสีไหนคะ ชอบ ชมพู หรือ เขียว คอมเมนต์มาให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ชอบ รักในการทำบอนไซแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> ยังเล่นอยู่ มา